สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand ดอท คอม นะคะ จะมารีวิวแชมพูและครีมนวดผมแบรนด์ Umi No Uruoi Sou นะคะ เป็นแชมพูและครีมนวดผมนะคะ ที่มีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลถึง สิบเอ็ด ชนิดค่ะ และมีผงไข่มุกนะคะ ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีผมแห้งเสียนะคะ มาดูรายละเอียดสินค้ากันอย่างใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแชมพูสาหร่ายทะเลค่ะ มีสารสกัดโปรตีนจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกถึง สิบเอ็ด ชนิดนะคะ มีแร่ธาตุนะคะ คอลลาเจนและสารอาหารค่ะ ไม่ทำให้ผมพันกันค่ะ เหมาะสำหรับผมที่แห้งเสียและหนังศีรษะแห้งนะคะ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ สินค้ามีอย.และสคบนะคะ แล้วก็มี Japan Code ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นครีมนวดผมนะคะ เน้นนวดบริเวณปลายผมค่ะ และบำรุงหนังศีรษะด้วยนะคะ มีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีผงไข่มุกนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนจากทะเลน้ำลึกค่ะ สินค้ามีอย.มีสคบ แล้วก็มีแจนโค้ดนะคะ จะมีทั้งเป็นแบบขวดนะคะ แล้วก็เป็นแบบ refill ชนิดเติมค่ะ